You will get the new worksheet right. Let, let me explain to you the new worksheet, what it is about. Listen uh, to me carefully, please. This match Well, the new worksheet. This version helps kids learn and press job oh. first, names of people, and what they do for work. What to do, one, look at each word. It's the name of a job. Two, test the dotty, breakfast, cutlery. Three, say the word L. you write it. Four. four, look at the picture to understand what each job is. Jobs you all learn. One, mechanic, fixes cars and mechanic and machines. Two, baker, makes bread, tests, and cookies. Three, artists. Pays and draw beautiful pictures for reporter. Tells new stories on TBR in newspaper. Paper for cashier has money in a shop a store. Three singer sing songs. Seven Musician play music uh, instruments. Uh, a soldier protects the country. A nice and real, a studies and fine still knowledge, paint photograph, takes pictures with a camera, go dragon choppers, practice writing and spelling, and understand what people do in their jobs. I don't can't do I don't mind อ่ามีอ่านี้มียางอ่า M E ็ S A N I C แมสคเนตทำซ้อมเครื่อง B A T E R b ด t t e r y ปอดอบขนม A R T I S อา r t i s t จิตกร ไอ o o r อ e ร Re ออรีเตอร์ผู้สื่อข่าวซเ r แอทแทชไเียคนเกต็นซีเออาิงเนนักหลอมย นักดนตรี S O L D I E R Soldier ทหาร S C I E N T I S C Science นักการดูนี nah, ่โลก Scientist นักวิทยาศาสตร์ T H O T O G R A P H E R น้องการดูนี่ลูกโฟโตกราฟเฟอร์คนถ่ายภาพอ่าอ่าลูกอ่าใครยังไม่ได้อ่านรอบแรกมาอ่านกับครูปอกู่นลูกจะลรอบได้จะลูกจะโอยหนาวจังเลยใครก็ได้หยิบรีโมทให้ครูปอในลูกหนาวจัง โอ้เอมบี้เธอจะบ้าเหรอนร้อนอ่ะร้อนมากเลยกูเดๆเลยไม่ไม่กูเอออาเอาหนึ่งเอเอเอชเอเอไอซีมาทเนตชั่มเพืรอนีเอแคเออาร์เบคาคอนออกขนมเออาร์ T I S T, Artis, จิตกร r E, P O R, P e R, Reporter, e ผู้สื่อข่าว P A, S, A r e r, <S H, I E R, แคชเชียร์คนเก็บเกิน S I N, g E R, Singer, นักร้อง M -Y -O, S -I, C -I -A -N, M.U.S.I.C.I.A.N Musician Nát đơn tì S.O.L. D.I.E.R Soldier Thành S.E.I. e n d T.I.S.T Scientist Nắc Vĩnh Hà Sản T.H.O. T.O. g r เอทเ R สจีอาร์พอลกาฟ์พอถ่ายภาพอ่ะไปลูกตปคนต่อมาใครยังไม่ได้อ่านรอบแรกมาก่อนเอ C e H อเอไแมคเนดชาร์จซ่อมเครื่อง B ีเอเคเบเกอร์คนออกขนมปัง A R p I S T R T S ท I T จ็ดนกรอ R E p O R T E R รีพอร์เตอร์เพู่ C a S H I E R Catchier คอนแ็บเงิน S I N G E R Singer คนอ่คนร้องเพลง F-U-S-I-C-I-A-N Musician Nắc ngôn tì S-O-L D-I-E-R Soldier han S-C-I-E-N T-I-S-T Scientist Nắc vi thi a t p h o Er. T O g R A T S R โปรกราฟเฟอร์คนถ่ายภาพคนต่อมาลูกแล้วเข้าลูกมาละดามาค่ะ M E C H A N I C แมกนาเตช่างซ่อมเคื่อน b A K E R คนอบนม A R T I S T A T Circon A E A E P O R T R Reporter ผู้สื่อข่าว C A S H I E R แพชชียคอเจ็กเงิน S I N G E R ิงเ g e r อาดักร้อง M Y S I C I A N Musician นักดนตรี S O L D I E R soldier ทหาร S C I E N T I S T scientist นักวิทยาศาสตร์ T H O T O T R A T H R โทรกราฟ์คนนดายภาพ ใครยังไม่ได้อ่านรอบหน้าก่อนมาก่อนเลว M E C H A N I C m a c h i n e ชั้นซ่อมเครื่อง B A K E R Baker คนออกขนม E r T I S K a เจรกร์ R E P O R พ E R อร์เตอร์ผู้สื่อข่าว A S H I E R เทอาร์คนเก็บเงิน S I N G E R ซ i งเอนักร้อง M Y S I C I A N Musician Nathan tì S O L G I E R Soldier Tan S C I T N T I S T Scientist Nathan T H O t O G R A E T H E R P O R C A P E ค้อนถ่ายภ้าอาคนต่อมาเร็วๆเข้าใครยังไม่ได้อ่านรอบแรกออกมาก่อนเร็ว M.E. C H A N I V เบนซ์เด็ช่างซ่อมเครื่อง เ e เอเคอาเบเกอร์คนอบขนมเออาร์ทีอเอสทาร์ทจิรกรอารีทีโออาร์ทีอรีพอร์เตอร์ผู้สื่อข่าว c ีเอเอสเ นาเชียคนเก็บเงิน S I N T E R Singer คนอ่ะ Singer อ่านักร้อง M ฮม S I C I N musician นักดนตรี S O L D I E R ซเชียลทหาร S E I T N T I S d T ทหารเสนักวิทยาศาสตร์ T H O p O G R A T H E R โคดกาเฟ่ช่างถ่ายภาพขอตอบมาเร็วลูกเร็ว อ่านอ่านรอบแรกไปแล้วไม่ใช่หรอกีต้าอรอ์ยูอ่านรอบแรกอย่างโอ้ยตายออาอะไรแก้วของใหม่แล้วครูแก้วของใหม่อ,อ,หอ่านรอบแรกอย่างต้นกายางเนี่ยไหมต้นกาใส่กีต้านะ M E T s A S I C m a n h a t t a ชมปซ่อมเพือน เบเอเ b a ์อารบคอคนออกขนมเอ t าร์ทีไอเอสทีาทเจกอารีพีโออาร์พี o r อาร์พีพอร์อรูสืาว c เซเอ แคชเชียร์กนเก็บเงินอพอเพียงอ่านรอบแรกยังอ่าวเหมือนที่อ่านรอบแรกยังเอออ่านยังไม่อ่านรอบแรกออกมาก่อนโลก S I N พะเดี๋ยวต้นกล้ารเดี๋ยวโดนทุบนะไม่ยอมโดเลย S I N, <S I N <S G E R Singer นักร้อง F U M U S I C I A N, musician, nấp nấp đơn S O L D I E R, soldier, tài S E I E N T I S T, scientist, nắp Vật Lí S T H O T O G R A T S C R โฟโตกราฟเฟอคนถ่ายภาพเออนั่นแหละอาบารลูกมาเร็วกีตาร์เป็นอะไรไหวไหมเนี่ย M E C H A N I C แมกนิเตชั้นซ่อมเครื่อง B B A T E R เบเกอร์คนออกไปหนองตาน AR CIST ATS จิรกร AE POR P orter, au, a, H, e r Reporter ผู้สื่อข่าว c a SH IER Catchier Con kẹp ngân, doni, s i n, singer, naklong, m MU, SI, CIAN, c i a musician, naklon t, s o o soldier, ha han, s e en, t สาย NTS จิตกร t h o TO GR AP g r AP AGR e โปนกาฟ้าคนถ่ายโลกวันอี่มาโลกมาดารอารอ่านรอบได้กันคะอ่านแล้วใช่ไหมโลกูกอะไรคะลูก อ๋อๆครัคลูกขาอันนี้ค่ะรอรอลูกรอเลยครั M E T h E N I C มาตเด็ก e e ช่างเคื่อน P a K.E.R. Baker บอลออกขนม A r t I S T อาิจิตรกร r e t o r t e ร e o r t e ซผู้สื่อขาว C.A. S.H. I.E.R. a ชีย คอนเจ็รเงิน S I N G E R นักร้อง M U S I C I A N musician นักดนตรี T o N T e, S O L D I E R Soldier, han, s o l d e r ทหาร S c I E N T.I.S.T. s c i e n t i s นักวิทยาศาสตร์ T.H.O. T.O. G.R.A. p h e r t o g r ก p า e r ช่าถ่ายภาพอ่าต่อไปคนต่อมาล right. ูกแล้วนารามาค่ะ M.E. C H A N I C มมนคะเดเดี๋ยวเดี๋ยวกเป็นให้เัิด E ก่อนโลกมนคะเดช่างถ่ายภาพ B a k E R Baker คนออกขนมปัง A R P I S T A T S กิตรกร R E T O R T E R Reporter พู้สื่อขาว C A S I E R a s h i e r con kẹp ngân S.I.N G.E.R Singer Nắp M.Y.O S.I.C.I.A.N Musician Nát lon tì S.O.L D.I.E.R Soldier Cả S C I E N T I S T นักวิทยาศาสตร์ T H O T O G R a T H R นกราฟคนถ่ายภาพอะลูกอ่อ่าเอมิกา ใครเสร็จแล้วมาเอาแผ่นใหม่เด้โยลกูกเอมิกามาอ่านกอ่อนลูกแล้วเดี๋ยวแม่อเอาน้องการเสร็จแล้วจ๊ะอ่านคนารทำให้เสร็จก่อนลกูกแมคเน่ช่างถ่ายภาพไอ้ไม่ใช่แมคเน่ช่างเพื่อนเ,เ,นเบเกอร์คนออกขนมปังอาร์เทสเจตกร รีพอร์เตอร์ผู้สื่อข่าวแคชเชียร์คนเก็บเงินซิงเอิลนักร้องมิสิชันนักดนตรีโซเชร์อาหารแซเนทิสจิลกอนฟโตกราฟเฟอร์ช่างถ่ายภาพเอามาเอามาลูกมาเอมิกาน อาเน,น,นเลยนี่นงยพิ้นอยู่อเอาใครเสร็จแล้วมาอ่านกับโคโล่ไหนขึ้นมาเลยอุยนี่แม่รูทไมูไม่เอากลับบ้านไปทางเกลับบ้านไปทาเป็นเรื่องไอย่าเรื่มมากได้ไหมเฮ้ยไม่เกี่ยวกบเรื่องมากออกจออเดี๋ยวเล เอมี่ทำอะไรพิงเตอร์โคูไม่ได้ทำอะไรคู่ามาันสายวิ่งได้ไงเอมี่เป็นคนทำให้แม่ซื้อใช้เลย8,000บาทไม่ได้8,000บาทปู่ทุ่มู่จะจ่ายมาให้หนูช่วยหนูต้องอี อะไรไม่ได้ตางเลยอย่ามาใส่ร้ายนมเอมิกาอไม่่อันไม่ดกยันเดี๋ยวร้เยวนะมันกินออก็อ่ะอ่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนไม่ทันเสร็จแม่ไม่ใส่ปเรมยต่อที่บ้านได้กันเขียนเลยไม่เล่นเลย